ต่อไปก็เชิญท่านวิรัต รักพันธ์อภิปรายครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมวิรัต รักพันธ์ หมายเลขหนึ่งสามสามจากจังหวัดพัทลุงครับ กระผมขออภิปรายร่าง พระบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต และการให้บริการแก่ประชาชน พศ ที่ผ่านความเห็นชอบของ สภาผู้แทนราษฎรแล้วครับ ท่านประธานครับกระผมได้ศึกษา ร่างฉบับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้และก็ได้รับฟังจากท่านรองเลขาธิการสำนักงานคปร.ผู้แทน สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในการประชุม ของวิปนะครับผมเห็นด้วยนะครับและก็ขอสนับสนุน ร่างกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็น ก้าวสำคัญของการปฏิรูประบบราชการ ซึ่งมีเป้าหมายที่มุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง ก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายมิติด้วยกันครับ กฎหมายฉบับนี้โดยภาพรวมเป็นกฎหมายที่เพิ่ม การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาในเรื่องของการอนุญาต การให้บริการประชาชน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น มีการกำหนดเวลาในแต่ละขั้นตอนที่ชัดเจน ลดขั้นตอน บางขั้นตอนที่ไม่จำเป็น และก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการบริการของภาครัฐ และให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาอนุญาตอนุมัติเพียงเท่าที่จำเป็น ท่านประธานครับ ผลที่ตามมา ก็คือการลด ภาระและต้นทุนด้านต่างๆของพี่น้องประชาชน และน่าจะเป็นการลด การทุจริตและการประพฤติมิชอบลงได้บ้าง เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชน และสิ่งที่ทำมาสุดท้ายก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับ นานาชาติ ผมเห็นว่ากฎหมายเรื่องนี้นะครับเกี่ยวการอำนวยความสะดวกของประชาชน เกิดขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ประมาณ สิบ ปีเศษ นะครับกฎหมายฉบับใหม่ที่ที่เรากำลังจะพิจารณากันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกเลิกฉบับปี ห้าแปด ปรับปรุงให้มีการทันสมัยและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากยิ่งขึ้น กระผมมีความเห็นในบางประเด็นนะครับที่สำคัญ ขอนำเสนอเป็นข้อมูลนะครับที่เป็นลักษณะของจุดเด่นและก็ ข้อห่วงใยอยู่บางประการของกฎหมายฉบับนี้ นะครับในส่วนของจุดเด่นของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผมแยกแยะออกเป็นสิบประเด็นย่อยด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกครับผมผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เลยก็คือคำว่าคู่มือ สำหรับประชาชน กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานของรัฐนะครับต้องจัดทำคู่มือ สำหรับประชาชนที่ระบุขั้นตอน เอกสารและระยะเวลาในการ อนุญาตไว้อย่างชัดเจน ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทราบล่วงหน้า เตรียมตัวได้ถูกต้องลดการเดินทางไปติดต่อราชการหลายครั้งครับนี่เป็นประเด็นแรกครับประเด็นที่สองครับก็โยงมาที่คู่มือนั่นแหละครับคู่มือสำหรับประชาชนก็เปรียบเหมือนสัญญาที่ภาครัฐ ได้ให้ไว้กับประชาชนว่าจะดำเนินการให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด หากเจ้าหน้าที่ดำเนินการล่าช้าโดยไม่มีเหตุผลอันควร ประชาชนก็สามารถที่จะร้องเรียนได้ครับ ประการที่สามนะครับ เรื่องของการใช้ดุลพินิจครับ การกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ชัดเจนในคู่มือเนี่ยก็ช่วยลดช่องว่าง ที่เจ้าหน้าที่จะใช้ดุลพินิจ ส่วนตัวในการพิจารณาอนุญาตซึ่งอาจจะนำไปสู่ความไม่เป็นธรรมหรือการเรียกรับผลประโยชน์ครับ ประการที่สี่ครับเรื่องของ ความโปร่งใส และการตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวกับขั้นตอนระยะเวลาและเอกสารที่ต้องใช้ จะต้องถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ พี่น้องประชาชนและองค์กรต่างๆสามารถตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานรัฐได้ให้ขึ้น ลดโอกาสเรียกรับผลประโยชน์ครับ ประการที่ห้าครับเรื่องของ การ ลดต้นทุนภาระของประชาชนนะครับในเมื่อขั้นตอนลดลงระยะเวลาสั้นลงและมีความชัดเจนมากขึ้น ประชาชนและผู้ประกอบการก็ประหยัดทั้งในเรื่องของเวลาทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการติดตามเรื่องลดต้นทุนแฝงในการประกอบธุรกิจครับ ประการที่หกกฎหมายเนี่ยบังคับ ให้ทุกหน่วยงานต้องทบทวน การอนุญาตของของหน่วยงานตนเอง เพื่อจะทำคู่มือ ทำให้เกิดการสำรวจและค้นพบขั้นตอนที่ไม่จำเป็น และก็นำไปสู่การพัฒนากระบวนการที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ประการที่เจ็ดครับท่านประธานครับ เรื่องของมาตรฐานของคู่มือนะครับการที่มีคู่มือที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยนะครับทั่วทั้งประเทศ ก็ทำให้ไม่ว่าจะติดต่อราชการที่จังหวัดไหนนะครับในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดประชาชนก็จะได้รับการบริการและอยู่ใต้ภายใต้ภายใต้กรอบระยะเวลาเดียวกัน ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการให้บริการครับ ประการที่แปดครับในเรื่องของกระบวนการขออนุญาตนะครับที่รวดเร็วและก็โปร่งใส ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนต่างชาติ ใช้พิจารณาในการตัดสินใจเข้ามาลงทุน ในบ้านเรานะครับการอำนวยความสะดวกก็จะช่วย ดึงดูดการลงทุน และก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ ประการที่เก้าครับ เรื่องของการจัดทำคู่มือ และก็วางกระบวนการที่เป็นระบบ เป็นพื้นฐานสำคัญในการนำ ไอทีเข้ามาใช้ในการบริการเช่นการยื่นคำขอแบบออนไลน์การติดตามสถานะผ่านแอปพลิเคชันนะครับสุดท้ายนะครับซึ่งผมกล่าวไว้แล้วเมื่อกี้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรัฐกับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็วเป็นธรรมโปร่งใส ความรู้สึกไม่ไว้วางใจหรือมองภาครัฐในแง่ลบก็จะลดลง นำไปสู่ความเชื่อมั่นและก็ทัศนคติที่ดีต่อระบบราชการครับนี่เป็นเป็นจุดเด่นของกฎหมายฉบับนี้ครับ ท่านประธานครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อสังเกตและเป็นข้อห่วงใย นะครับ ถึงแม้ว่ากฎหมาย ฉบับนี้จะมีเจตนาดีนะครับแต่ในทางปฏิบัติ ก็ยังมีข้อจำกัดอาจจะเป็นความท้าทายในทางปฏิบัตินะครับที่ ต้องพิจารณาอยู่หลายประการด้วยกันนะครับผมจะยกมา ประมาณสิบประเด็นย่อยครับ ประเด็นแรกครับเรื่องของคู่มือประชาชน นะครับการจัดทำคู่มือประชาชนอาจจะมีเนื้อหาสาระอาจจะไม่ละเอียดเพียงพอนะครับหรือไม่หรืออาจจะไม่ได้ปรับปรุงให้สอดคล้องกับระเบียบปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะเดี๋ยวนี้ระเบียบปฏิบัติของทางราชการนะครับเพิ่มมีเพิ่มมากขึ้น ทุกวันนะครับ ประการที่สองครับปัญหาบังคับใช้กฎหมายในระดับท้องถิ่นนะครับยังไม่ทั่วถึง ครับเท่าที่ทราบ ยังยังมีหน่วยงานของรัฐ บางแห่งนะครับโดยเฉพาะในระดับท้องถิ่น นะครับมีทั้งอบจอบต เทศบาลที่ยังไม่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นฝากในเรื่องของการติดตามและประเมินผลจากหน่วยงานส่วนกลางนะครับต้องลงไปดูแลให้ทั่วถึงด้วยครับ ประเด็นที่สามครับเรื่องของดุลยพินิจแฝงนะครับผมผมคิดว่าก็คงยังมีอยู่นะครับแม้ว่าคู่มือ ประชาชนที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ ต่างๆไว้ครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ยังสามารถใช้ช่องว่าง ในการใช้ดุลยพินิจได้เช่นการตีความเอกสาร หรือการประเมินความครบถ้วนสมบูรณ์ของคำขอนะครับยัง คงเป็นเปิดยังเป็นช่องว่างนะครับให้เกิด การทำให้การทำงานล่าช้าหรืออาจจะมีการเรียกร้อง ผลประโยชน์ได้ครับ ประการที่สี่ครับ แม้ว่ากฎหมายจะระบุว่าหากเจ้าหน้าที่ดำเนินการล่าช้า ให้ถือว่าผู้บังคับบัญชาบกพร่องแต่ในทางปฏิบัติการเรียกร้องและก็ การเอาผิดยังคงเป็นกระบวนการที่ยุ่งยากครับ และการใช้เวลานานทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ เลือกที่จะรอมากกว่าที่จะดำเนินการร้องเรียนครับ ประการที่ห้าครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้มุ่งไปที่กระบวนการอนุญาตอนุมัติหรือจดทะเบียนเป็นหลัก แต่งานบริการของรัฐอีกจำนวนมากที่ไม่เข้าข่าย ประเภทนี้นะครับเช่นเรื่องของการให้ข้อมูลการรับเรื่องร้องเรียนการบริการสาธารณูปโภคยังคงไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนตามกฎหมายฉบับนี้ครับ ประการที่หกครับเรื่องของ เจ้าหน้าที่นะครับผู้ปฏิบัติบางส่วนเนี่ยครับอาจจะยังยึดติดอยู่กับการทำงานแบบเดิมนะครับขาดความรู้ความเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายรู้ หรือรู้สึกว่าเป็นการเพิ่มภาระงานให้กับตัวเองนะครับโดยไม่ได้รับการสนับสนุนหรือแรงจูงใจที่เพียงพอ นะครับประการที่เสร็จปีที่เจ็ดครับท่านประธานครับปัญหาในเรื่องของข้อมูลนะครับ อุปสรรคสำคัญที่จะทำให้การลดขั้นตอนและเอกสาร ทำได้ไม่เต็มที่ครับ คือระบบฐานข้อมูล ของหน่วยงานรัฐยังไม่เชื่อมโยงกันทำให้ประชาชนยังต้อง ยื่นสำเนาเอกสารเดิมๆซ้ำๆในหลายหน่วยงานครับ ประการที่แปดครับในเรื่องของการเร่งรัดกระบวนการพิจารณาให้ทันตามกรอบ เวลาที่กำหนดอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ ละเลยการตรวจสอบรายละเอียดที่สำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ กระบวนการในทำคู่มือประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ยังคง เรื่องของการคิดการกำหนดนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐทั้งหมดนะครับทำให้มุมมองหรือปัญหาที่แท้จริงของประชาชน ผู้รับบริการอาจไม่ถูกสะท้อนออกมาในคู่มือประชาชนเท่าที่ควรครับประการสุดท้ายครับ แม้กฎหมายนี้จะช่วยลด การทุจริต ในระดับเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการทุจริตในเชิงนโยบาย หรือเรียกรับผลประโยชน์ในระดับสูงซึ่งมักเกิด ขึ้นนอกกระบวนการขออนุญาตตามปกติครับ ก็โดยสรุปพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกก็ถือว่าเป็นเครื่องมือทางกฎหมาย ที่มีเป้าหมายเพื่อลดขั้นตอนและระยะเวลาในการขออนุญาตต่างๆของประชาชนและก็ภาคธุรกิจ จากหน่วยงานราชการ ทำให้การติดต่อราชการ สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นลดอุปสรรคในการประกอบกิจการและการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน ผมก็ฝากข้อสังเกตข้อห่วงใย ผ่านท่านประธานไปยังสำนักงานคณะกรรมการกปรครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการรับผิดชอบกฎหมายฉบับนี้และก็ฝากไปถึงคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะกำลังจะตั้งขึ้นก็ได้โปรดพิจารณาด้วยครับขอบคุณมากครับ